อาจจะทำให้เราต้องระวังตรงนี้เมื่อไปถึงจุด
อืม
target ที่เขาควรจะขายทำกำไรแล้วเขาอาจจะเกิดการกลับตัวแบบรุนแรงก็ได้
อืม
คือฉันเห็นแล้วแหละว่ามันไปตามเทรน
อา
ไปต่อไปต่อเติมไปเรื่อยโดยที่ bias เลยว่าฉันจะไป โดยไม่ได้ดูว่าเอ้ยมันมีสัญญาณอะไรบางอย่างบ่งบอกนะว่าเขาอาจจะหยุดที่ราคาเท่านี้
อืม เคยใช้ Hidden Divergence เนี่ยในการแบบทำให้กำไรเนี่ยมันไกลกว่าเดิม
มีแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
อืม
ซึ่งมันถือว่าเป็นจุดได้เปรียบของสัญญา Hidden Divergence เลยที่มาต่อให้เขาจะเทมาแรงแค่ไหน มาถึงจุดที่สำคัญและสัญญาเราเข้าเนี่ย เราก็สามารถที่จะเข้าแล้วก็รันกำไรได้ไกลๆเหมือนกัน
อืม ทีนี้นะคะเรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียของการเทรดตามเทรนด์บ้างดีกว่าแน่นอนไม่ได้มีอะไรที่ต้องดีไป
อืม
100% เนาะหรือว่าเสียทั้ง
ครับ
100% ข้อดีของการเทรดตามเทรนด์ก่อนละกันว่ามีอะไรบ้าง
ก็ข้อดีนะคะของการที่เราเทรดตามเทรนด์แน่นอนว่าเราเล่นไปตามรายใหญ่ หรือว่าเล่นตามตลาดนั่นเอง
อืม
ก็จะทำให้เราอ่ะได้เทรดไปแบบได้กำไรง่ายขึ้น การที่เราวิ่งไปตามตลาดหรือว่าเทรดตามตลาดมันทำให้เราเห็นมุมมองแนวโน้มของราคาได้ง่ายขึ้นนั่นเอง
อืม อา
นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือในเรื่องของการบริหารความเสี่ยง เราจะรู้แล้วว่าจุดไหนสมมติเป็นยก low ยก high เนี่ยจุดไหนที่เราควรจะเข้า
อืม
และจุดไหนที่เราจะควรตัดขาดทุนอย่างเงี้ย
อา อืม
แต่เนี่ยการที่เขาไปตามเทรนด์เขาจะไม่มาถึงในจุดที่เราตัดขาดทุนหรอก
อืม
เพราะว่าแนวโน้มราคาเขายัง drive ราคาขึ้นไปเรื่อยๆอยู่อันนี้คือเป็นข้อดีของการที่เราได้เทรดตามเทรนด์และที่สำคัญเลยก็คืออย่างในคอร์ส
ไปเรื่อยๆอืม
Super Hidden ของเรา
ค่ะ
เวลาที่ราคาเขาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ Super Hidden ของเรามันมี
อืม
trick พิเศษ
ใช่
ในการที่เราสามารถที่จะเข้าเติมของได้ตามเทรนด์นั้นต่อไปเรื่อยๆนั่นเอง
อา ใช่เลยเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเคยแบบเห็นแล้วแหละว่าตรงเนี้ยฉันขอ
อืม อืม
buy แล้วพอถึงจุดหนึ่งก็อยากจะเก็บกำไรแล้วไงโดยที่เราไม่มั่นใจว่าราคาจะไปต่อได้ถึงไหน
อา ใช่
หรือบางคนเก็บกำไรไปแล้วไม่กล้าเติมไม้
อืม
มันขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกลัวไปได้ของราคาแพงใช่ไหมคะแต่พอเรารู้
ครับ
Super Hidden เนี่ยเราก็จะรู้แล้วตรงนี้มีโอกาสย่อแล้วไปต่อย่อแล้วไปต่อ
ใช่ ใช่เลย
ก็จะสามารถเทรดและเติมไม้ไปเรื่อยๆได้
ใช่แล้วค่ะนั่นเอง
อืม ทีนี้เรารู้ข้อดีแล้วเรามาขอดูข้อควรระวังบ้างของการเทรดตามเทรนด์มีอะไรบ้างคะ
อืม อืม ถ้าพูดถึงข้อควรระวังในการเทรดตามเทรนด์เนี่ยมันจะมีอยู่ไม่กี่ข้อ
อืม
ที่เด่นๆเลยก็คือเกิดในช่วงที่เขากลับตัวแบบรุนแรง
อา
เขาอาจจะไปถึงราคาหนึ่งสมมุตินะเราซื้อไปที่10บาทเราอยากจะไปขายที่100บาทอย่างเงี้ย
อืม อืม
ณ100นั้นนะอาจจะเป็นจุดที่เขาอะกำลังจะเทขายทำกำไรแล้วหรือว่าในกราฟก็คือการกลับตัว
อืม อืม
นั่นแหละการที่เราอะอาจจะย่อมาแล้วมาเทรดตามเทรนด์อะอาจจะทำให้เราต้องระวังตรงนี้
อืม
เมื่อไปถึงจุด target ที่เขาควรจะขายทำกำไรแล้วเขาอาจจะเกิดการกลับตัวแบบรุนแรงก็ได้
อืม อาก็คือระวังช่วงอาจจะแพ้รอบที่เขาเกิดการกลับตัวพอดี
อืม ใช่เท่านั้นเองนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ
อันที่2เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตลาดที่มันไม่ชัดเจน
อืม
อันนี้แน่นอนว่าเมื่อกราฟที่เขาไม่ได้เป็นตามเทรนด์อะเราอะจะไม่ได้เข้าเทรดอยู่แล้ว
อืม
เนาะ Super Hidden เราก็จะเข้าในช่วงที่แบบเอ้ยกราฟเป็นเทรนด์สวยงามไม่ขึ้นก็ลงให้สวยงามอะไรเงี้ยแต่อย่างที่บอกว่าเทรนด์เรามี3แบบใช่ไหม
อืม ค่ะ
3อย่างเนี้ยถ้าเป็นช่วง sideway เนี่ยก็ถือว่า Super Hidden ของเราอะไม่ได้เปรียบนั่นเองหรือว่าไม่ได้เป็นการเทรดตามเทรนด์นั่นเอง
ก็ต้องพักไว้ก่อน
ถูก
บางช่วงที่ตลาด sideway หรือพักตัวก็
อืม
ต้องพับเรื่องการเทรดตามเทรนไปก่อนก็อาจจะต้องรอนิดนึง
ใช่ ใช่แล้ว
อืม
และอีกอันหนึ่งนะที่เป็นในเรื่องของการ bias
ค่ะ
หรือว่าแบบ FOMO ในวงการเทรดจะเรียกว่า FOMO คือฉันเห็นแล้วแหละว่ามันไปตามเทรนด์
อืม อา
ไปต่อไปต่อเติมไปเรื่อยโดยที่ bias เลยว่าฉันจะไป
อา
ฉันจะขึ้นต่ออะไรเงี้ยโดยไม่ได้ดูว่าเอ้ยมันมีสัญญาณอะไรบางอย่างบ่งบอกกันนะว่าเขาอาจจะหยุดที่ราคาเท่านี้อะไรเงี้ยอันนี้คือข้อที่เราต้องระวังมากๆเวลาที่เรา
อืม ใช่ๆ
เทรดตามเทรนด์หรือว่าจะ FOMO ตามเขาไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ทีนี้ค่ะมาพูดถึงเรื่องสัญญาณ Hidden Divergence กันบ้าง
อือฮึ
มันสามารถใช้ Indicator ตัวไหนได้บ้างที่จะดูว่าเนี่ยตอนนี้มีสัญญาณ
โอ้โฮ
Hidden Divergence เกิดขึ้น
จริงๆในการที่เราจะดูสัญญาณ Hidden Divergence อะเราดูได้หลาย
ค่ะ
indicator เลยไม่ว่าจะเป็น
อืม
MACD ก็ดูได้เหมือนกันนะคะ
อืม
Sto ก็ดูได้เช่นเดียวกันหรือว่า RSI
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าตัว indicator พวกนี้เนี่ยเป็นตัวที่บ่งบอกแนวโน้มของราคาอยู่แล้วนะคะแต่สำหรับในคอร์ส
อืม
Super Hidden ของเราอ่ะจะใช้ RSI ในการบอกหรือว่าการเช็คสัญญาณ
อืม
Hidden Divergence ค่ะพี่แบบ
อาก็ต้องบอกว่าที่เราใช้
อืม
RSI เนี่ยก็คือเป็นตัวที่เก็บมาแล้วเนาะว่ามีสัญญาณที่แม่นยำแล้วก็เหมาะกับเทคนิคของเรามากที่สุด
อืม ใช่ ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
ทีนี้เราอยากให้โค้ชตั๊กเล่าประสบการณ์ดีกว่าว่าเคยใช้ Hidden Divergence เนี่ยในการแบบรันกำไรหรือว่าทำให้กำไรเนี่ยมันไกลกว่าเดิมมีไหมคะ
โอ้โฮมีแน่นอนอยู่แล้วค่ะด้วยความที่เราชอบในการใช้
อืม
Hidden Divergence อยู่แล้วใช่ไหมเอาง่ายๆเลยว่าอย่างทองคำอะ
อืม
ตอนที่เขาอะลงมาแบบเทเทเทลงมาเลยนะเรารู้แล้วว่าตอนที่เราเดินทางลงมาเราก็มี Hidden ใน Time Frame เล็กๆเนี่ยย่อยลงมาอยู่แล้วแต่พอมาถึงจุดหนึ่งอะที่ทุกคนมองว่าแนวโน้มมีโอกาสที่จะเปลี่ยนทำกำไรแล้วหมายถึงว่าเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาลงแล้วอะแต่ทีม
ค่ะ อืม
Hidden น่ะทีม Hidden Divergence ของเราจะเห็นสัญญาณบางสัญญาณ
อืม
ที่บ่งบอกว่าจุดนี้นะเป็นจุดสำคัญ
อืม
ที่มีโอกาสที่จะเข้าและส่งไป all time high ได้
อา
นั่นแหละนั่นคือจุดเข้าสำคัญเลยที่เอาล่ะมาท่านี้เด็ก Super Hidden ของเราตรงนี้ต้องมีเราและแน่นอนก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะคะก็คือ
อืม
ทอง all time high จริงๆซึ่งมันถือว่าเป็นจุดได้เปรียบของสัญญาณ
ใช่
Hidden Divergence เลยที่มาต่อให้เขาจะเทมาแรงแค่ไหนมาถึงจุดที่สำคัญและสัญญาเราเข้าเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าแล้วก็รันกำไรได้ไกลๆเหมือนกันค่ะ
อืม ใช่หลายๆคนอาจจะแบบไม่กล้า buy ในช่วงที่ทองเทเยอะๆเนาะแต่ว่าของเราเนี่ยเมื่อเรากลับไปเช็คเทรนด์หลัก
อืม ใช่ อืม
แล้วเราก็เช็คสัญญาณ Hidden เนี่ยมีทำให้เราเนี่ยมั่นใจตรงนั้นแล้วจะบอกเลยว่าจุดนั้นเนี่ยน่าจะขึ้นไปแบบหลายพันจุดมากๆจนกระทั่งทำ
อืม จริง
All Time High ใหม่ได้เนาะ
ใช่แล้ว
ทีนี้ค่ะถ้าเกิดแบบพี่ๆที่ฟังอยู่อยากจะเข้าเทรดตามเทรนบ้างจะต้องทำอย่างไรบ้างคะ
แน่นอนค่ะว่าเราต้องมี checklist ในการเข้าเทรดตามเทรนด์
อืม อือฮึ
ใน checklist ในที่นี้อาจจะหมายถึง 1. ดูก่อนว่าแนวโน้มของเทรนด์เป็นยังไง
อืม
แนวโน้มเป็นขาขึ้นหรือเป็นขาลงหรือยังเป็น
อาค่ะ
sideway อยู่ การเล่น Hidden Divergence เนี่ยเราตัดการ sideway ออกไปเลย จะเหลือแค่ขึ้นกับลง
อืม อืม
ให้เราดูก่อนว่าแนวโน้มของราคาเป็นทิศทางไหน
ค่ะ
อันที่2คือดูจุดที่เราสามารถที่จะใช้เช็คสัญญาณ Hidden Divergence ได้
อืม
ซึ่งอันนี้ก็จะมีสอนในคอร์ส Super Hidden ของเรานะคะ
ใช่
และอันที่3แน่นอนเรารู้แล้วนี่ว่าจุดไหนที่เราจะเข้าเช็ค
อืม
สำคัญเลยค่ะ เช็คสัญญาณก่อน
อา
ลงมาปุ๊บ สมมุติเราจะ buy ลงมาปุ๊บดูซิว่าสัญญาณเนี่ย
มาหรือยัง
มาหรือยังเช็คก่อนว่าเขาจะไปแน่ไหม
อืม
ถ้ามีสัญญาณแน่ๆ คำนวณเลยค่ะ คำนวณ MM คำนวณหลอตและที่สำคัญก็คือการวาง
อืม
TP และ SL
อันนี้สำคัญมาก
อันนี้สำคัญมากนะคะ วาง SL เนี่ยเพื่อป้องกันความเสี่ยงของเราเลยว่า ถ้าเขาหลุดจากโซนที่เราจะรออยู่ หรือหลุดจากจุดที่เราจะเข้าเทรดอ่ะ
อืม
เขามีแนวโน้มที่จะไปตรงจุดอื่นได้
อืม
เราค่อยไปเช็คสัญญาณใหม่ตรงนั้นก็ได้
อาจริงๆสรุปง่ายๆ checklist ของเรามันมีแค่4 ข้อ
4 ข้อ
หลักๆเนาะดูเทรนด์ก่อนนะคะเพราะเราเทรดตามเทรนด์มีเทรนด์หรือเปล่าถ้ามีเทรนด์เสร็จแล้วก็ดูสัญญาณ
ใช่ ใช่ ดูสัญญาณดูจุดเข้า
ดูจุดเข้า ดูจุดเข้าว่าเราจะเข้าตรงไหนซึ่งในคอร์ส Super Hidden เนี่ยมีมากกว่าโซนแน่นอนนะคะแล้วก็3คือเช็คสัญญาณมีสัญญาณหรือยังถ้ายังไม่มีไม่เข้าไปรอจุดถัดไป
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
เนาะแล้วก็4ก็คือคำนวณ MM แล้วก็วาง TPSL ให้เรียบร้อย
ใช่แล้วค่ะ
เท่านี้เอง
4 checklist ง่ายๆ การที่เรามี checklist มันจะทำให้รู้ว่า 1 เราจะเล่นแผนเนี่ยตรงไหน
อืม
และเล่นในความเสี่ยงเท่าไหร่มันทำให้เราตัดความแบบต้องมานั่งเฝ้ากราฟ
อืม อืม
ตัดในเรื่องของอารมณ์ถ้าเราเคลียร์กับตัวเองเรียบร้อยแล้วว่า
ค่ะ
checklist ของเราแผนนี้เราจะเล่นแบบนี้
อืม
มันทำให้เราไม่ต้องกังวลในทุกๆแผนที่เราเข้าเทรดค่ะ